ขอเรียนเชิญคุณนินิวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ขนมจีนน้ำยาป่า
ทำไมเธอต้องขโมยมีดฉันนะ
คุณจะใช้คุณเดียวสามอันเลยเหรอคะ หั่นกระชาย เดี๋ยวสาธิตให้ดูนิดนึง มีคนเล่นหรือยังอันนี้
ยัง
ยังเนาะโอเค เราตื่นเช้าเราตื่นเจ็ดโมง
แล้วนอนอ่ะ
นอนหกโมง นอนหกโมง
แกวันนี้แกไปถ่ายรายการมากับแก้มบุ๋มเป็นไงอะ
ไม่ได้นอนเลย เราก็คุยไม่รู้เรื่องเลยลิ้นแข็งไปหมดแล้ว
แล้วเป็นไงอีกหรอแก
แกะแต่หอยมุกมั้งเดี๋ยวนี้
อาจารย์ร่มไม้ชอบอาจารย์ร่มไม้ด้วย
ไม่ล้ม เขามีความรักในแบบของเขาที่มันเป็นความรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราเสพชอบเสพอะไรแบบนี้ ชอบดูวิถีชีวิตหลายๆแบบอ่ะเข้าใจปะ เผ็ดปะ
อร่อยปะ
มาจ้าเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ดกลับมาแล้วนะคะ ฉันไม่พูดอะไรเยอะเลย ฉันเชิญแขกรับเชิญเข้ามาเลยได้ไหม
ได้
ขอเรียนเชิญคุณนินิวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จบ
และสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปิดรายการ
จบค่ะ
ไม่ใช่
ไปทำตามกันนะคะ
ฉันจะบอกว่าจะบอกว่าวันนี้คำถามเยอะมาก
อ่าฮะ
เราจะถามกี่คำถามดี
ก็เอาให้หมดเลยก็ได้ เพราะวันนี้เมนูเราค่อนข้างยากนิดนึง
ใช่ แต่ไม่เครื่องมันเยอะเกินอ่ะตอนเนี้ย
ลุงนี้เอาข้าวไข่เจียวก็ดีลุงนี้เอาข้าวไข่เจียวก็ดีนะตอนแรก
อ่ะอัปเดตหน่อยว่าช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้ก็งานเยอะ มีถ่ายซีรีส์สองเรื่อง
อันนี้คือคุยหรืออวดหรือว่าโชว์หรือว่าบอก
ก็อวดด้วย
เล่นเล่นอ่ะจะ
จะได้แบบก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นดาราบ้างใช่
อ่ะอ่ะอ่ะทุกคนขึ้นมาถ่ายซีรีส์ถ่ายแล้วขนังกันหมดเลยอ่ะช่วงเนี้ยแล้วมีอะไร
แล้วก็มีถ่ายรายการออนไลน์ค่ะ
อ่า
เป็นแล้วก็รีวิว
อันอันนี้งานหลักเลยรีวิว
ใช่
ใช่ไหมคะช่วงนี้เปลี่ยนชื่อเหรอ
รีวิวงานหลัก ใช่ค่ะ จริงๆ คือเป็น
คำถามงงไหม
งงอยู่ งงอยู่ งงอยู่
ไม่เป็นไร
เผื่อเราก็ช่วยกัน
คือเราจะ
ช่วยกันอ่านสคริปต์ด้วยแหละ
คือไม่คือเราจะหยับไปไหนเรากลับขึ้นมาข้างบนจากชื่อนี้นิวด่านเพชรแก้วเป็น
โอเค เพชรด่านแก้ว
อ่ะงั้นอ่านคำถามเลยค่ะ
ขอเคลียร์ก่อนเรื่องนี้นะคะ แต่ก่อนชื่อนินิวเพชรด่านแก้วตอนนี้เป็นนินิวคริสติน่าแซ่แต้คือยังไงคะไลฟ์สดเล่น
อ่า ก็คือแบบ
คริสติน่ามาเอง
คริสติน่าแซ่แต้ ชื่อฝรั่งแต่อีสันแม่งจีน
ไลฟ์สดเล่นค่ะแล้วก็เลยเปลี่ยนชื่อ
เออแล้วก็
อันนี้ตามแฟนไง
กระเทยมันชอบเปลี่ยนชื่อ
โอเคอ่ะแล้วเราเปลี่ยนในแบบเอกสารอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าไม่แค่อยากเรียก
ไม่ไม่ได้เบอร์นั้น ถ้าเบอร์นั้นอำเภอน่าจะด่าเอา แล้วไม่ใช่เขตด้วยรู้ด้วยว่าอยู่บ้านนอกบ้านนอกบ้านนอก
แล้วแซ่มาจากไหนอะ
คริสติน่าเนี่ยมันมีความเป็นฝรั่งถูกไหมล่ะ แต่เราก็อยากจะมาเบรกด้วยความเป็นแบบมีจีนจีนนิดนิดเออเป็นแบบจีน
อ่า มีเอเชียนิดนึง
original
อ่า
ก็เลยเป็นแซ่แต้เออเราอยากเป็นไง
ฉันตื่นหรือยังตอนเนี้ย
ยัง <laughs> ดูแล้วดูแล้วน่าจะยัง
ใช่ปะ
แต่เดี๋ยววันนี้เมนูของเราตื่นแน่นอน
แล้วแต้มันมีเยอะมากทำไมเราเลือกแต้แต้
มัน unique ไง เราจะเป็นแบบแซ่ตั้งแซ่นั้นแซ่นิดแซ่แต้มันเก๋กว่าไงเออ
แซ่โซ่โซ่แซ่เอ๊ะ
อะ
ได้ไหม
ได้แหละ
ได้ข่าวว่าไปกลับเนี่ยกรุงเทพราชบุรีบ่อยมาก ก็คือมีงานดึกแค่ไหนก็ไม่นอนโรงแรม
นอนนอน
นอนถ้าพรุ่งนี้งานเช้าปะหรือว่าคืนนี้งานเมา
คืองานเมาส่วนนี้ไม่ค่อยแล้วเพราะอายุก็เริ่มเยอะแล้วไงก็เบรกไปเยอะมากแบบ
อ่า
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีงานแบบว่าสองสามวันเลยก็จะนอนโรงแรมแต่ถ้าแบบว่าอย่างวันเนี้ยเสร็จบ่ายเสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็กลับเลยกลับบ้านใช่
จริงๆแม่ก็เป็นคนราชบุรีนะเนี่ย
ตัวคนดำเนินใช่ไหม
ใช่
จริงๆรากเหง้าก็เป็นคนดำเนินนะ
แล้วบ้านแพ้วคือมันก็คือยังในดำเนินใช่ไหม
บ้านแพ้วก็คือบ้านแพ้ว
อ้าวก็แม่อยู่บ้านแพ้วอะ
แล้วเธอมาดำเนินอะไรของเธออะตอนแรกอะเธอ
คือแม่คือโกหกเหรอ
บ้านแพรวสมุทรสาครค่ะ
อืม
ลีโกหกฉันมาสามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
เอาเหรอสรุปไม่ใช่คนราชบุรีเหรอเนี่ยอุตส่าห์ภูมิใจอยู่จังหวัดเดียวกับแม่ลี
ใครรู้ข้อมูลก็ช่วยบอกหน่อยนะคะ อยากรู้ความจริงค่ะวันนี้ความจริงจะเป็น
ไม่ต้องใครกลับไปถามแม่กลับไปถามแม่ คนอื่นก็อาจจะตอบให้ไม่ได้
วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ขนมจีนน้ำยาป่า
คือมันยากมากนะ มันดูยากเกิน
ไม่ยากแต่วันนี้เราจะรัดเลยแบบว่าอาจจะไม่เหมือนสูตรของคนอื่นทั่วไปแต่อร่อย
มันคือแบบ
หั่นกระชายเดี๋ยวสาธิตให้ดูนิดนึง มีคนเล่นหรือยังอันนี้
ยัง
ยังเนาะโอเคแบบว่าเนี่ยให้มันเป็นแบบ
อ๋อ ยาวๆ แหลมๆ ขอดูอีกทีได้ไหมคะ
เอาให้เสร็จเลยไหม
ตอนเด็กๆนี่มีวีรกรรมอะไรแซ่บๆไหมแสบๆ
ถ้าเป็นช่วงสมัยเรียนก็น่าจะเป็นโดดเรียนขับมอเตอร์ไซค์มากรุงเทพ
หา
ขับมอเตอร์ไซค์ออกจากราชบุรีใช่ปะแล้วก็มามาบุญคลองมาบุญคลองแล้วก็มากินข้าวแล้วก็ขับกลับ
กี่ชั่วโมง
เพื่อ
สองชั่วโมงกว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะขี่ขึ้นทางด่วนบรมอ่ะโดนจับค่ะสมัยเรียนเราก็มีอยู่สองสามร้อยอย่างเงี้ยก็โดนปรับไปแค่นั้นอะหมดเลยอันดับแรกเราก็ต้มอันนี้ก่อนนะคะเพื่อให้มันแบบเปื่อยยุ่ย
อันนี้เราใช้ส่วนไหนคะข้อ
เป็นส่วนข้อค่ะจริงๆแล้วใส่เป็นสส่วนเท้าก็ได้เท้าไก่
อ่าทำไมเราถึงต้องมากินข้าวที่มาบุญครองแล้วกลับอ่ะ มันเก๋
เอาก็เราไม่เก๋หรอกแบบเราก็ไม่รู้จะไปไหนเราโดดจะมาหมดแล้วไง
ในจังหวัดมันไม่มีที่ให้เราไปแล้ว
เออไม่รู้จะไปไหนแล้วก็มากรุงเทพแล้วกันแล้วเราก็จะต้มพริกลงไปด้วย
ชิม
ปึ๊บ ใช่ค่ะเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อน
จริงๆดูเป็นคนสนุกนะ เป็นคนตลก แล้วปกติแล้วจริงๆเป็นคนแบบไหนคะ นี่ฉันตื่นมาเนี่ย ถามแบบไม่มีอารมณ์มาก
ไม่มีที่เลยอ่ะเอาใหม่
จริงๆดูภายนอกเนี่ย
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมแย่กว่าเดิมด้วยแย่กว่าเดิมด้วย
จริงๆแล้วภายนอกเนี่ยดูเป็นคนตลกนะคะ แต่ว่าตัวตนจริงๆแล้วเวลาอยู่บ้านเป็นคนแบบไหนอะคะ
ก็เป็นคนเรียบร้อยอะค่ะ
อันนี้เรื่องจริงหรือว่าตอบปลอมคะ
จริงๆค่ะเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็ชอบคุยคนเดียว
เฮ้ย แม่ซื้อ
แม่ซื้อก็ไม่คุยค่ะคุยคนเดียวเลยค่ะเป็นวิกลจริต
ถามจริง
หรือเรียกอย่างเป็นบ้า
ทำไมเธอต้องขโมยมีดฉันน่ะ
คุณจะใช้คุณเดียวสามอันเลยเหรอคะ คุณยิ่งกว่าเชฟกระทะเหล็กอีกนะคะเนี้ย
ฉันนอนน้อยฉันตื่นเช้าแล้วฉันไม่มีสติ
ถ้ากระชายใหญ่ขนาดนี้หักเอาก็ได้นะคะ
ปะ ได้เหรออะ เป็นคนตื่นเช้าไหม
เราตื่นเช้าเราตื่นเจ็ดโมง
แล้วนอนอ่ะ
นอนหกโมงนอนหกโมง ก็นอนมาเที่ยงคืนอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
เออตื่นเจ็ดโมงแล้วจริงๆเรามีวิธีนะให้ตื่นเช้าอะ
ทำไงคะ
ไม่ต้องปิดม่าน
คือไม่เคยปิดม่านเลยไฟก็เปิดนอนได้
อันนั้นยากละ
อันนี้ก็ใช้พอไหมคะคือมันร้อนปะเนี่ยเอาดีๆดิ
พอพอแล้วแหละพอแล้วแหละรอรอรอเธอให้เวลามันเต็ดตัวหน่อยสิ
คือเราใส่ลงไปตอนที่น้ำมันยังไม่เดือดด้วยซ้ำเอ้ายังถามไม่จบนี่
อะไร
ว่าปกติเป็นคนยังไง
อ่า
เราไม่ตอบคำถามอ่ะ
คือจริงๆเราก็เป็นคนเงียบๆนะ
แต่แอบสัมผัสได้นะดูเป็นคนสนุกแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เป็นแบบยุกยิกยุกยิกยิกมาก
เออใช่ใช่ไม่ใช่ขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหม
อยากช่วยอ่ะ
เลือดเลือด
ทำไมต้องเอาเรื่อง
หั่นหั่นเคยเห็นป่ะแบบก๋วยจั๊บที่มันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่ะหั่นง่ายหั่นง่ายวันนี้เราจะได้กินเลือดฝีมือคุณแก้มบุ๋มนะคะว่าจะหั่นเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
สาวบ้านแพ้วเขาหั่นเก่งนะสาวบ้านแพ้วจังหวัดราชบุรีนี่เขาหั่นเก่งเนาะ
จริงๆแล้วเป็นคนชอบทำสวนปะใช่ไหม
ชอบชอบมากนี่เดี๋ยวเลิกรายการก็ต้องไปพระรามห้าซื้อต้นไม้กับราชบุรีเพราะ
จริงปะเนี่ย
อืมเพราะราชบุรีมันต้นไม้ไม่ค่อยมีแบบเราอยากได้ต้นไม้แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอยากไปซื้อต้นอะไรคะ
ก็ไปดูก่อนอ่ะต้องไปเดินดู
โทษนะให้หั่นทำไม
ไม่อันนี้มันเป็นสำหรับเอาไว้ทานกรุบกริบได้แต่อันนี้มันเอาไว้ตำกับเครื่องแกง
เขาหักแบบไม่สนใจใครแล้วก็ใส่ลงไปเลย
เออแล้วก็อีกอย่างนึงที่ใส่ไปเพราะว่ามันจะได้ดับคาว
เขาบอกว่าจะมีเพื่อนสนิทโทรมาเมามอยแล้วล่าสุดเมาเรื่องอะไรคะกับเพื่อนสนิท
ล่าสุดหรอก็จะเป็นเรื่องเรื่องทำแฟนมีตหาอันนี้ก่อนช้อนลองช้อนฟองออกแล้วพอดีเราจะทำแฟนมีตก็เลยปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีนินทาคนอื่นบ้างนิดหน่อย
หรอแล้ววันนี้กลับไปมีคำของแก้มบุ๋มนินทาต่อปะ
มีมีมีโหทำเออมากคุยอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ฉ่ำเนาะ แล้ว เอาซ้อมซ้อมเป็นเพื่อน <coughs> แกวันนี้แกไปถ่ายรายการมากับแก้มบุ๋มเป็นไงอะ
ไม่ได้นอนเลยเราก็คุยไม่รู้เรื่องเลยลิ้นแข็งไปหมดแล้ว
แล้วเป็นไงอีกหรอแก
แกะแต่หอยมุกมั้งเดี๋ยวนี้
แล้วยังไงต่ออ่ะแกเมาต่อดิ เร็วนี่
<laughs> ล้อเล่น
<laughs> เห็นบอกว่าจะมีทัวร์ world world tour แล้วทำตามแม่ก่อนได้ปะแม่ลีอ่ะ
ยังไง
อิติปิโสภควะอรหังสัมมาสัมพุทโธ
กลับมาแย่กว่าเดิม
อ่ะบอกว่าจะมี world tour คืออะไรคะงานอะไรเกี่ยวกับอะไร
ใช่ คือจริงๆจริงๆมันคือแฟนมีตนั่นแหละทีนี้แบบ
แต่ไปทั่วอย่างนี้เลยเหรอ
เราก็เขียนไปงั้นแหละให้มันดูแบบว่ายิ่งใหญ่แต่จริงก็เป็นแบบแฟนมีตพันห้าร้อยคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแค่ในประเทศไทยไหม
ในประเทศไทยเพราะงบมีแค่นั้น
อ่า แล้วเราจัดไว้ว่ากะว่าให้คนเข้ามากี่คนเป็นซื้อบัตรเหมือนกันไหมซื้อบัตรเหมือนกันใช่ไหม
พันห้า สิบห้าร้อย
เหมือนของ
บียอนเซ่แบ็คพิงค์เทเลอร์สวิฟที่เขามีกันนะคะ
อื มน่าไปจังเลย
ใช่
แล้วในงานจะเจอกับอะไรบ้าง
ในงานก็จะเจอสิงสาราสัตว์นะคะ เยอะแยะไปหมด
ในทีมงาน
เหอะเพื่อนที่ขึ้นไปในคอนเสิร์ตอ่ะ
เฮ้
อ่ะตอนนี้เราก็เริ่มได้ที่แล้วเอ้ยมีครกไหมคะครก
มีค่ะ
มีค่ะ
อ่าอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตำในส่วนของเครื่องแกงนะคะ
อันนี้ใช้เป็นเครื่องแกงอะไรคะพริกแกงมันจะมีไง
อันนี้ แล้วไม่รู้ค่ะว่าเขาซื้อมา <laughs> พริกแกงเผ็ด
พริกแกงเผ็ด
ทานเผ็ดได้ใช่ไหมคะ
บางคนก็จะตำ ได้ปกติเขาบางคนเขาก็จะตำแบบว่าตำเครื่องเองอะไรอย่างงี้เนาะ
เออแต่อันนี้เราแบบ
มันจะยากเกินเพราะว่าต้องตำละเอียดอีก่
ใช
แค่นี้มันก็หอมแล้วอะ
อันอันนี้สามารถใช้ได้ปะ
ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
โอเคเราก็ตักที่เราต้มไว้อะค่ะ ในส่วนของพริกอ่ะเดี๋ยวคุณแก้มบุ๋มช่วยช้อนนะคะ
ทำไมเอาออกอ่ะ
เดี๋ยวจะ <laughs> จะไม่มีงาน
จริงๆค่ะ
นอกจากหั่นเลือดแล้ว
จริงๆแล้วถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ ยุคแรกๆไหมเราเล่นมาทุกแพลตฟอร์มไหม
อืมก็เล่นตั้งแต่ Socialcam อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วสมัยก่อนกับตอนนี้มันต่างกันไหมอะ
คือเอาจริงๆเราว่าเหมือนเดิม การคิดคอนเทนต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เหมือนเดิม เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะเป็นแบบคอนเทนต์ที่ create นิดนึงอะไรเงี้ยที่แบบใช้หัวนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็เราว่าเหมือนเดิม ค่ะ <laughs> Are you Are you okay? <laughs> ต่อไปเราก็ใส่อันนี้ไปด้วย
เราไม่ตำหรอก
เราตำไปเลย เพราะปกติเขาจะเป็นเขาจะใส่ปลานิลหรืออะไรเงี้ยแต่ละวันนี้เราใส่เป็น
ปลากระป๋อง
เออปลากระป๋องปลาแมคเคอเรล อันนี้เป็นเป็น trick นะถ้าเกิดสมมติว่าเวลาเธอตำใช่ปะเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเธอเมื่อยอ่ะ
อ่ะ
เราก็มีเครื่องทุ่นแรง อันนี้สามารถนำไปใช้ชีวิตหลังแต่งงานได้เลย เวลาตำตำน้ำพริก
หมายถึง
เนี่ยจริงๆพี่พีทรักเลยอย่างเงี้ย
แต่ขออีกทีได้ไหมคะ อันนี้
อ่ะลองลองดูไหมล่ะ
อัน
จริงๆ
อันนี้ลูกครึ่งผีกองกอยปะเนี่ย
เออไหนลองดูสิเนี่ยเห็นไหมมันง่ายขึ้น <laughs> ไปเถอะเดี๋ยวตำให้
ไวรัลที่ปังมากคือ
ก็คือเป็น
เป็นคนกลัวผีไหม
ไม่กลัว
และอันนั้นคือทำไปเล่นๆหรือว่าตกใจหรือว่ามันเป็นแค่เป็นแบบจังหวะพอดี
คือคือต้องเท้าความว่าวันนั้นน่ะอยู่โรงแรมแล้วไลฟ์สดอยู่ มันก็มีเสียงติ๊งติ๊งที่โรงแรมอ่ะเออแล้วก็เลยเปิดออกไปไม่เจอใคร
ออดอ่า ข้างห้องแกล้งหรือเปล่า
ไม่รู้เราก็เลย โกรธนะคะ
เหมือนทักทายอะเหรอ
เพราะแถว เออแถวนั้นมันฝรั่งเยอะไงคือถ้าบอกว่าผีเหรอเขาเขาอาจจะไม่รู้เรื่องเพราะอาจจะเป็นผีต่างชาติก็ได้
อ๋อ อ่า
เราต้องถามเขาก่อนว่าเออเขาเป็นผีหรือเป็นอะไร
อ๋อ เคยเจอผีปะ
ใกล้ความเป็นผีที่สุดก็คือกับคุณโมอามีนา
ทำไมอะ
ไปปรากด้วยกันนอนห้องเดียวกันแล้วเนี่ยก็ออกไปเที่ยวกลางคืนใช่ป่ะไปเที่ยวผับไปอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทีเนี้ยก๊อกน้ำในห้องอ่ะอยู่ดีก็น้ำไหลไหลออกมาแล้วก็นี่ก็เดินไปปิดเราก็เลยออกไปกินเหล้าข้างนอกอีโมก็บอกว่า มึงมึงหน้าห้องอะใครมาเดินก็ไม่รู้แต่ห้องอะมันเป็นแบบเหมือนวังเก่าเลยนะแบบแล้วก็อยู่สุดทางเลยอะ
อ๋อ
ก็เลยกลับมาพอกลับมาก็มาอยู่เป็นเพื่อนมันแล้วก็รู้สึกจริงๆมันมันเป็นพื้นอะไม้เป็นพื้นแบบวังเก่าเป็นไม้อะแล้วมันก็แบบก็ใจปะเวลาพื้นไม้แล้วเราเดินอะมันจะแบบสะเทือนเข้ามาถึงข้างในนี่ก็เลยแบบวิ่งออกไปดูก็ไม่มีอะไรอันนั้นคือคิดว่าใกล้สุดละ
อาจจะมาแบบไม่เห็นตัวอย่างเงี้ยหรอ
แล้วมาเดินทำไมมันใช่ที่ของเธอหรอ
โกรธปะคะ
เอออะไรอย่างเงี้ยอ่ะได้แล้วแหละอันเนี้ยเราก็ใส่เลย
อย่างเงี้ยหรอ เราต้องเปิดไฟต่ออีกรอบไหม
เปิดค่ะถ้าไม่เปิดมันก็จะเป็นขนมจีนเย็นๆนี่เราก็จะเริ่มใส่เครื่องแกงที่เรา
ตำ
ตำไว้ลงไปแบบหยาบ
คร่าวๆ โอ้ยเราต้องใส่เครื่องเยอะขนาดนี้เลยใช่ไหม
ๆใช่
ถ้าเราไม่ชอบปลาเราใส่อย่างอื่นได้ไหม
ใส่เต่าใส่กระรอกใส่
ได้เนาะอืม
<laughs> ก็
เกลือปูได้ไหมไม่ได้
โหมันก็จะแพงไปนะได้แหละแต่มันก็ต้นทุนก็น่าจะสูงอยู่
อันนี้ทำบ่อยไหม
ก็จริงๆถ้าอยู่บ้านก็บ่อยนะคะเพราะมันทำง่ายทำแค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้า
อุ้ยหน้าตาดีแล้วว่ะ
ใช่
หน้าตาดีแล้วจริงๆเหนือเมฆมาก ยังไม่จบกับเรื่องโกสปะคะ
อืม
เดี๋ยวจะเป็นผีแล้วลองทักโกสปะคะหน่อยได้ไหม
พร้อมยัง
ไม่พร้อม
ทำไม <laughs> ก็โปรดิวเซอร์เขาบีบมา อ๋อนึกว่าอะไรผี
แฮ่
แล้วไป <laughs> นึกว่าใครนึกว่าคนเนี่ยมันอันนี้คือผีอะไรผีน่ารัก เธอนอนกี่โมงอ่ะ
คือพุ่งตรงปะแมวฉันน่ะไม่สบายมันป่วยใช่ปะแล้วปกติเราจะนอนหนุนแมวทุกวันแล้วถ้าเกิดอยู่บ้านแล้วที่หนึ่ง
อ๋อ ไม่ชอบเขาว่านอนหนุนแมวอ่ะ
จริงๆแมวมันจะหันตูดมาแล้วให้เรานอนแบบหนุนหัวอย่างเงี้ยแล้วมันติดกลิ่นมันติดมากแล้วพอมันไม่สบายแล้วมันไม่อยู่บ้านนอนไม่หลับแล้วจะไปนอนเร็วก็ไม่อยากนอนเพราะว่านอนไม่ได้อีกแมวไม่อยู่
อ่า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  อืม นี่นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็อย่าต่อว่าต่อขานคุณแก้มบุ๋มเลยนะคะเพราะว่าคุณแก้มบุ๋มแมวป่วยจริงๆค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังไงนะคะใครที่อยากช่วยอุปการะสามารถโอนเงินสนับสนุนได้ที่ด้านล่างนี้
อันนี้อะไรอ่ะผงชูรสใส่ไปหมด
<laughs>
เยอะไปแล้วเราเล่นเราเล่น
จริงๆอ่ะตอนนี้รายการเราก็ดึงมาถึงเรื่องของดราม่าแล้ว
อืม
เห็นบอกว่าชอบเสพปรัชญาชีวิตอาจารย์ร่มไม้ชอบอาจารย์ร่มไม้ด้วย
ไม่ล้ม คุณหมอช่วยรักษาแมวแก้มบุ๋มด้วยนะคะ เอาแก้มบุ๋มกลับคืนมา
ทำไมอ่านกลับหน้ากลับหลังไปหมดเลยอ่ะ
ไปหมดแล้ว
อาจารย์ไม้ล่ม
อืม
อ่ะทำไมเราถึงชอบเสพปรัชญาชีวิตอะไรอย่างนั้นลองยกตัวอย่างไหม
คือเราเราเราไม่ได้มองมองเขาที่ภาพลักษณ์หรือแค่เปลือกอะเรามองที่การใช้ชีวิตของเขาจริงๆว่าเขาถ้าคนภายนอกที่เขาดูดูเขาอะอาจจะเหมือนว่าคนที่แต่งตัวบ้าจังสกปรกจังแต่วิถีชีวิตของเขาจริงๆก็คือเขาปฏิเสธแฟชั่นปฏิเสธโลกสังคมปัจจุบันที่ทุกคนต้องแต่งตัวแบบนี้ต้องแบบนี้ที่ถึงว่าจะสวยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาแต่งตัวแบบของเขาเองเขามีความรักในแบบของเขาที่มันเป็นความรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราเสพชอบเสพอะไรแบบนี้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไปแต่งตัวแบบเขาเราแค่เอาเอาสิ่งเหล่านี้มามามาประยุกต์ใช้กับชีวิตเราเออแล้วมันก็ดีขึ้น
อ่า อ่า อืม ปรับ มีปรัชญาไหนไหมที่รู้สึกว่าอยากจะมาบอกแก้มบุ๋มวันในวันนี้
ก็ เป็นการปล่อยวาง เดี๋ยวเราขอชิมนิดนึงได้ไหมคะช้อนอยู่ไหนเอ่ยคือมันมันก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบดูแค่แบบว่าปรัชญาของลุงนั้นลุงนี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบชอบดูคนรวยอะไรก็ดูนะ
ขอชิมด้วยได้ไหม ก็คือชอบเสพแบบทั่วไปแต่ว่าอันนี้มันดูรู้สึกว่าแบบทัชใจป่ะ
ชอบดูวิถีชีวิตหลายๆแบบอ่ะเข้าใจปะ
มันต้องรสชาติแบบไหนอะ เผ็ดเผ็ดอย่างเดียวถูกไหม เราใส่น้ำตาลไหม
อืมจริงๆก็ประมาณเนี้ยอืม
แต่รสชาติจัดจ้านแล้วนะ
เออจริงๆมันก็ประมาณนี้แหละแต่คนปลาร้านิดนึงปะ
เอออีกหน่อยไหมมันจะได้แบบ
อืม ไม่ได้นัวๆหน่อย
ขอกแขกขอกแขก
คุณแค่บุ๋มเทไปเลยค่ะโรดเทหมดเลย
มันเค็มแล้วนะ
มันจะได้หอมไง
ก็ได้
เดี๋ยวไปกินขนมจีนอีก
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเสพปรัชญาจนแบบว่าเวลาเราอ่านคอมเมนต์ toxic toxic อะไรเงี้ยเราก็แบบปล่อยผ่านจริงไหมคะ
อืมจริงๆมันมันช่วยได้นะไม่ค่อยโกรธใครเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
ใส่เลือดนะคะ คืออันนี้คือง่วงใช่ไหมไม่รู้จะพูดอะไร
ปล่อยวางไง
ปล่อยวางอยู่
จริงจัง อันนี้ต้องหั่นไหมคะ
อ่าอันนี้เดี๋ยวหั่นใส่ตอนท้ายนิดเดียว
หั่นแบบไหนคะ
ต้นหอมหั่นเป็นแบบ สักประมาณเนี่ย
นี่
ถูก ปกติทำอาหารปะ
ไม่ทำค่ะแต่ว่าเคยทำรายการอาหารเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ปะต้นมันหัวมันเนี้ยมันไกลไปปะ
ใช่ไหม ใช้หมดใช้หมดได้
หรอ
คุณหน้าที่ใส่อันนี้
ใส่อันไหนคะอันนี้ใส่เลยเหรอ
ใส่เลยค่ะเสร็จแล้ว
หมด คะ
เสร็จแล้วค่ะ
เห็นว่าเป็นคนที่เอาความสุขของตัวเองเป็นหลักในการใช้ชีวิตส่งผลดียังไงบ้างคะ
สิ่งสิ่งแรกเลยนะที่ที่มนุษย์ควรมีควรรักตัวเองก่อนให้มากๆแล้วก็เข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไรแล้วก็มีความสุขกับอะไรเราถึงจะมีพลังอ่ะส่งไปให้คนอื่นเออแล้วมันมันแล้วมันก็จะเป็นเป็นความรักที่มันเบาๆอ่ะไม่ได้แบบซีเรียสหรือว่า toxic อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมเขาตอบวิชาการทุกอันเลยอะเวลาแต่ละคนที่มารายการอะเราก็จะสนุกสนานเฮ
แวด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 การอ่า
อ้าว
ไม่จริงๆถ้าสนุกก็สนุกได้แต่เธอหลับไง <laughs> เธอง่วงนอนไงปกติฉันก็มาใส่ตลก
แล้วมีอะไรไหมที่ตัดออกจากชีวิตแล้วก็ทำให้ตัวเองไม่มีความสุขพอทำให้ตัวเองไม่มีความสุขก็เลยแบบพอก่อนเรื่องนี้ไม่เอาผ่าน
การสูญเสียอะไรเงี้ยแล้วกันต้องตัดปะปะ
มันต้องตัดใจอะเนาะเนี่ย
อืม
ทำใจหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่ทำใจมันมันคือความเข้าใจมากกว่าอย่างเช่นแบบพ่อเสียอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่เศร้านะไม่ไม่ร้องไห้เลยสักครั้งเออมัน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 ต้องมันต้องเข้าใจอะว่าแบบมันต้องมีวันนี้นะคือคนเรามันมันจะชอบชอบลืมว่าแบบความตายการเจ็บการแยกจากกันอะไรเงี้ยอืมเราว่าถ้าถ้าเข้าใจตรงนี้เยอะอะพอถึงเวลาจริงๆอะมันมันมันสามารถ
เข้าใจแค่เข้าใจ
move on ได้เร็วแล้วก็มีสติในการทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยอืม
อืม ได้แล้วแหละ
โอ้โอ้
เดือดจนจะทะลุทะลักออกมาทะลุกว่ะ
เออเออ นี
นะเฮ้ย
่
ก็หน้าตาดีเหมือนกัน
หอ
ใช
แล้วนะเนี่ย
มมาก
่
จริงๆมันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะ
หอมมาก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 
ใช่
เปิดร้านไหม
ยังก่อน ตอนนี้โฟกัสที่การปลูกต้นไม้ก่อน
ปล่อยวาง
เออแล้วก็รอเปิดฟาร์มคาบิบาร่าต่อจากคุณนะ
ไม่เปิด คือไม่มีเวลาตื่นมาเลี้ยงละคาบิบาร่าเนี่ยเริ่มแปลก อ่า
อ่า อ่ะเดี๋ยวคุณแก้มบุ๋มตักเลยค่ะ
เฮ้ยหน้าตาดีอ่ะ
อืม
เคยทำกับข้าวให้ผู้ชายกินไหมคะ
มีค่ะ
ทำทำบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยบ่อยค่ะ
อืม ทุกครั้งที่มีโอกาส
ใช่ทำยำทำอะไรอย่างเงี้ยทั่วไป
ที่หลังทำแล้วฝากส่งมาเผื่อหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
จะได้ไม่ต้องทำเผื่อ
อ๋อเอาไปให้เขาเลยเหรอ
ขอ อืมจะได้ไม่ต้องทำแล้วก็ลองอุ้ยหนูทำมาอย่างเงี้ยได้ไหม
เออได้
เลือดหน้าตาดีมาก
อือหือ
คนหั่นหั่นไม่ใช่ธรรมดาเหนือเมฆ
กินทั้งหัวเข่าอ่ะวันเนี้ยเลือดอ่ะ
คือเลือดคือแบบกินหลับฉ่ำอ่ะ ก็เราดันเลือกถ้วยใหญ่ซะด้วย
เอา มานี่นี่
อ๋อเหรอ
ฉันจัดเอง ดูแบบเออเลยเลือดลอยๆหน่อย ไม่ต่าง
เลือดลอยกับเลือดลอยคล้ายกันไหม
คล้ายๆคล้ายๆตอนเนี้ย ดีแล้ว คุณคงไม่ไหวจริงๆนะคะ
โอเคค่ะ ตักให้นะคะ ทานเยอะๆนะคะ เหมือนในละครปะ
เฉพาะเลือดก้อนเดียวอิ่มไปสี่วันอะ
เหมือนในละครปะ
เลือดก้อนใหญ่มากขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น่าทานมากเลยอ่ะ
ฝีมือเราเองเราทำบ่อย
เหรอ พอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว เราพูดถึงงาน meeting อีกรอบได้ไหมเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็ถึงแล้วอะ
ได้ อืม
ให้คนที่จะแบบว่าเตรียมไปร่วมงานกับเราเนี่ยให้เขาเตรียมตัวอะไรไปบ้าง
ก็เตรียมมารับความตลกจากพวกเราได้เผ็ดปะ
อร่อยปะ
แซ่บ เลิศว่ะ
เจอกันนะคะสิบสามพคนี้
ค่ะ
ที่ เจ เจ มอ ค่ะ
แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
เออ
อ๋อ
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญก็จะมีคุณเอมิทวัฒน์คุณปิงลี่คุณโยอรุณีคุณเป้ย คุณฝนค่ะแล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์อีก
อ่า
อืมแก้มบุ๋มไง
คุณแก้มบุ๋ม
เดี๋ยวรอเจอนะคะวันที่สิบสาม
ตอนนั้นอุ้มแมวมาด้วยแมวหายแล้ว
แมวหายแล้วเป็ดหายแล้วนะคะเดี๋ยวเป็ดพาเป็ดขึ้นคอนเสิร์ต
มันติดแมว
warm คอกันได้ไหมคะจะถึงงานละ
เอาเพลงแนวไหนดีปกติชอบฟังเพลงไหม
เฮ้อ
จบไม่ต้องฟังหรอกค่ะถ้างั้น
<laughs> ฟังหน่อย
ไม่ต้องวอร์มเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะร้องเป็นลูกทุ่งนะ
ได้
มีไหมขอ warm หน่อยขอโชว์พลังเสียงหน่อย
ลูกทุ่งเหรอ
อะไรก็ได้
ใส่ว่าซีบอทิมกันเออ
เออ
โอ้
แป๊บหนึ่งนะ
อร่อยอ่ะ
เผ็ดขึ้นจมูก
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
อ่ะ
ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
จบ
เออ
อันนี้แค่ warm นะ อันนี้แค่ warm
พอร้องเพลงพออ่ะ
ก็รู้ตัวค่ะ
เอา
เลิศอ่ะ เราเป็นคนเหนือเมฆคือมองภาพภายนอกกับสิ่งที่เห็นคือต่างกันไปหมดเลย
มันก็เป็น ปรัชญาอย่าไปมองคนแค่ภายนอก บางคนแบบ
เออเออ
เขาอาจจะแบบดูเหมือนตลกทีเขาก็ตลกแหละเออ
ตลก
บางคนเขาดูเหมือนไม่ตลกแต่ความจริงเขาเป็นเอ๋อรู้ยัง
บางคนเป็นสวยแต่เป็นเอ๋อก็มี
เป็นเป็นสวยแต่เป็นเอ๋อด้วย
เป็นสวยแต่เอ๋อก็มี
สลวนอะไรอย่างเงี้ยสลวนหนักเลยอ่ะรอยยิ้มไงเป็นรอยยิ้มของผู้ชาย
อืม อืม ใช่ อืม
หลด
หมั่นไส้
ฝากผลงานหน่อยได้ไหมคะ
ก็ผลงานก็มีรายการออนไลน์ทุกช่องทางนะคะ แล้วก็ TikTok ไอ จี ทั่วไป
งานรีวิวรับได้
รับได้
งานถ่ายถ่ายหนังถ่ายละครถ่ายซีรีส์รับได้
เออ แล้วก็มีมีซีรีส์สองเรื่อง
อ่า
นะคะ
ฝากแค่นี้เลยเหรอคะ
แค่นี้แหละไม่ต้องตามอะไรกันเยอะแยะ
ปกติเรามีงานหนึ่งดิวผ่านพี่ฝนพี่ฝนบอกพี่นิวคิดสองแสน
ตัวนั้นอะฝนเป็นคนคิดค่ะ
แล้วบอกว่าอีนิวมันคิดสองแสนมึงไม่ได้รถไม่ได้จริงอย่างนี้เลยวิทยากรร่วม feel นั้น
วิทยากรหรือวุฒิ
วิทยากร ไปเป็นวิทยากรร่วมกับคนอื่นแบบพูดคุยแบบสิบนาทีสิบห้านาทีต่อ
เมื่อกี้พูดว่าวุฒิ
part ต่อคน
งานนี้ไม่เคยเข้ามาในหัวเลยนะคะ งานอะไรวะ ไม่เคยรู้เลยหรอไม่รู้อ่ะ
จริงๆจริง จริงจริง
นั่นแหละก็ที่หายหายไปทุกวันนี้ก็เพราะคุณเขานั่นแหละค่ะ เลทแพงมาก
วันนี้พริกกี่เม็ดเมนูนี้
ฉันให้สิบอยู่นะ
จริงเหรอ
คือรสชาติมันจัดจ้านอะ
เออ ไม่อวยนะแบบไม่อวยนะ
ไม่อวยวันนี้ก็เอาไปสิบนะคะสำหรับพริกนะคะ ฝากติดตามรายการด้วยนะคะฝากฝากให้หน่อยได้ไหมคะกลัวพูดผิดอีกวันนี้
ฝากติดตามรายการเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ดด้วยนะคะ ได้ที่ Facebook YouTube We Do นะคะ ขอให้แมวหายไวๆนะคะ จะได้กลับมารันวงการเป็นคนที่สดใสน่ารัก
ถึงทองสดใสเหมือนเดิมค่ะแค่ไม่มีสติ
ไม่แค่ไม่ได้นอน
เอาโอเคอำลาไหมคะ
โอเคค่ะ
นี่ยังไม่ลาอีกเหรอเนี่ย ดูแล้วโปรดิวเซอร์น่าจะชอบ ถ้ากูอยู่นานๆ
อ่ะงั้นเราลาไปเท่านี้แหละ
สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ร้อนมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อันนี้เปิดยังไงคะ
อ๋อ เจ้ากรรม
ไม่มีอะไร
มามาละเริ่มละเริ่มละ
พอแล้วนะกับที่เนี่ย
หรือว่าด้านล่าง
ฉันว่ามันแปลก
เราเปิดหัวแก๊สยัง รายการเลียวมากเลยค่ะแก๊สก็เปิดไม่เป็น
คุณน้า
ไม่ต้องหลบตรงนั้นก็โดนถ้าระเบิดอะ
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องหลบเรายืน
อ่ะ
ต้องค้างนิดนึงอ่ะ
อ่า มาแล้ว